อย่างมาดูคอมนะครับวันนี้น้องบอยก็จะมา test Mavic mini นะครับงานซ่อมรีโมทนะครับก็คืองานนี้ก็งาน service ของพี่ชุมนะครับ ก็เปลี่ยนรีโมทอันใหม่ให้เลยนะครับนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่จริงเลยนะครับพี่ชุม โอเคนะครับแล้วต้องก็เปิดตัวลำก่อนเปิดรีโมทได้เลยนะครับ ครับโอเคนะครับ ในแอปมันให้ อัปเดตไฟล์ save ตัวนี้ไม่จำเป็นนะครับตัวนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับ go to file ไปเลยนะครับ ถ้านี้ไม่จำเป็น โอเคนะครับน้องบอยใส่ SD card น้องบอยเรียบร้อยนะครับ นี่เป็น auto นะครับ เดี๋ยวรอ GPS สักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มี GPS นะครับให้เจ้าเนโฟกัสนิดนึงครับ
Take off.
โอเคนะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอผมพอนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวออกไปจับข้างนอกเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามันต้อง return to home นะครับ รอเครื่องได้พอนะครับโอเค นิ่งนะครับคลิปเลยนะครับ รอ home point สักครู่ GPS มันไม่มาเลยนะครับ ที่เปลี่ยนภาพนะครับต้องบอกเพื่อเห็นว่ามันเบามากครับ ลม ภาพชัดมากนะครับถือว่าภาพชัดและนิ่งมากสวยมากๆนะครับ ขอมุมนี้เลยนะครับ
The home point has been updated.
รอคำนี้แหละครับ
Please check it on the map.
ที่รออยู่ตั้งนานนะครับ ลืมมันไม่ใช่ calibrate นะครับเนี่ยนะครับก็เพื่อความปลอดภัยอย่าใจร้อนนะครับ รอ home point อยู่ทุกครั้งนะครับต้องว่าก็ถือว่าดีสุดนะครับลำนี้ก็ยังคงเดิมนะครับส่งไปให้ลูกค้าของ พี่ชุมที่กัมพูชานะครับโอเคเริ่มต้นนะครับผมไปแล้วนะครับโอเคนั้นขออนุญาต record เลยนะครับ โอเคครับโอ้โหลมแรงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าเลไปแล้วนะครับบอยพอดีมันน้องบอยถอดเสื้อแล้วครับ มันก็ตกไม่ได้ ตก มันก็ตกนะครับบอยก็ตก ตก เนี่ยครับนี่เดี๋ยวน้องบอยเขาตกมาแล้วนะครับ นะครับออกมายืนตรงมุมนะครับมันไม่ไหวมันก็ตกลงนะครับ ไม่ต่อไม่ไหว โอ้โห เนี่ยครับพี่ดูมันต่างกับลำที่อื่นนะครับ โอ้โหลมแรง เตือนเลยนะครับ วันนี้มันลมแรงเลยนะครับ เราก็จะ return to home ให้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับ มันเตือนลมแรงอยู่นะครับ ถ้ามันยังไงเขาเตือนเราคน เชื่อคำเตือนไว้ดีกว่า stop record ก่อนนะครับ ไหวไหม ไม่ไหว
คำเตือน
นะครับ มันดีตรงนี้นะครับ เตือนลมแรงโดยไม่สามารถจะบังคับกลับนะ จุดอัตโนมัติก็คือ return to home นะครับลดระดับความสูงทันที และบังคับจุดขึ้นบินด้วยตัวเองนะครับ ก็คือเราใช้การ manual นะครับ โอ้มันเป็นจุดโอ้โห เอาลองเอาปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ไปฝั่งนู้น